ไทยวางแผนหาทางรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไทยไม่ต้องกักตัว ไตรมาส 3 อันนี้คือต่อจากวิดีโอนี้นะครับ New Project 1 เมษาอันนี้บอก 1 เมษาแต่ตามข่าวบอกไตรมาส 3ชักงงแล้วเนี่ย ก็คือยังไม่เบ็ดเสร็จนะ ยังคุยกันอยู่เขาจะต้องนำเสนอทุกขั้นตอน คุยกันก็บอก ละเมอก็บอก ฝันก็บอกอะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วควรจะให้ประชุมให้เสร็จแล้วก็ให้ทางคุณพ่อข้าวผัดได้ฟันธงแล้วค่อยมาออกข่าวอันนั้นคือชัวร์อันนี้ยังไม่ชัวร์ครับก็คือยังนี่ไงปล.รอด่านอนุมัติเพียบ <laughs> คือมาสรุปนิดนึงจากวิดีโอที่แล้วว่าเขาน่าจะใช้วิธีไหน ก็คือ วิดีโอที่แล้วเนี่ยเหมือนเป็นเชิงว่าแผนที่เขาวางไว้ว่ามี2แบบหรือเปล่าคือต้องทำใจไว้ก่อนว่านักท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ยช่วงแรกๆอาจจะมีแผนลึกล้ำเขาเป็นจอมกลยุทธ์ไงลึกล้ำซับซ้อนก่อนในการรับนักท่องเที่ยวแบบมีพิธีกรรม ก็คือเนี่ยอันแรกคือก่อนเข้าไทย quarantine at home ตอนแรกเราได้ยินคำนี้ก็นึกว่าแบบโอ้โหจะให้กักตัวที่บ้านแล้วสินะตอนมาถึงไทยเปล่าให้กักตัวที่ประเทศตัวเองก่อนเดินทางมาไทยแล้วทีนี้ก็มีคนสงสัยว่าเอ้ากักที่ประเทศตัวเองก่อนมาแล้วตรวจโควิดกับ Fit to Fly ตอนไหนอะออกจากบ้านไม่ได้อะ ก็จริงแฮะ แล้วก็จะมีแอป Go Thailand ไว้เช็คว่าอยู่บ้านจริงไหมอันนี้เรามโนเองคือเขาบอกชื่อมาเขาไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรมากสักเท่าไหร่เลยในข่าวนี้เราก็เลยมโนเองว่าเอาไว้แบบเช็คว่าอยู่บ้านจริงไหมก่อนมาอะไรเงี้ย <laughs> คืออยู่บ้านประเทศตัวเองไหมแล้วก็ดร.ลิงก์ก็คือคล้ายๆวัคซีนพาสปอร์ตอันนี้อ๊อฟก็มโนเอาเองเหมือนกันเพราะว่าจะเอาไว้ลิงก์กับข้อมูลให้ทางเจ้าหน้าที่สนามบินดูว่าได้มีฉีดวัคซีนหรือตรวจโควิดแบบพวกประวัติต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอเข้าไทยแล้วคือ mobile quarantine กักโรงแรม2คืนก่อนน่าจะรอผลตรวจนะเสร็จแล้วก็ mobile quarantine คือไม่ใช่กักในมือถือ <laughs> แต่เป็นมีคนคอยติดตาม ซึ่งเขาบอกว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็เลยสงสัยว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขคือข้าราชการที่เขาว่างงานกันขนาดนั้นเลยหรือก็เลยเดาว่าเป็นคำพูดเท่ๆว่าให้สาธารณสุขดูแลแต่ความจริงคือน่าจะให้ไปกับทัวร์เราก็เลยคิดว่าไอ้ quarantine at home กับพอมาถึงแล้วให้มีคนติดตามเนี่ยซึ่งเลียนแบบศรีลังกาแน่ๆเพราะอันนั้นเขาก็บอกแต่นั้นเขาไม่ได้กักนะแล้วก็ไม่ได้ให้อะไรแบบเรานะก็คือพอมาถึงปุ๊บก็มีคนตามไปเจ้าหน้าที่โรงแรมนั่นแหละตามไปในสถานที่ที่นักท่องเที่ยวเขาจะไปอะไรอย่างเงี้ย ครับก็มาสรุปจากวิดีโอนี้ก่อน โอเคก็คือเดี๋ยวข่าวเราจะลงไว้ใต้วิดีโอนะครับก็คือหัวข้อเขาบอกว่าต่างชาติฉีดวัคซีนจ่อเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยได้ ไม่ได้บอกว่าเมื่อไหร่ ก็คืออย่าเพิ่งดีใจเก้ออฟยังสงสัยนะเขาชอบออกข่าวกันแบบว่าเล็กๆน้อยๆก็ออกนะอย่างขนส่งวัคซีนอย่างเงี้ยแหมแค่ขนส่งนะคือวัคซีนล็อตแรกจ่อเดินทางมาไทย <laughs> ทำไมมันน่าตื่นเต้นตรงไหนเหรอแค่ไม่กี่หมื่นเองถ้าเกิดบอกจะฉีดทีนึงแบบว่าคนกลุ่มใหญ่แล้วอันนั้นน่ะค่อยตื่นเต้นใช่ไหมอันนี้แค่ขนส่งก็บอก หรือว่าที่เคยบอกว่าวิลล่าควอรันทีน ที่มหาเศรษฐีมากักตัวที่อ๊อฟเคยออกข่าวนะ คือก็ทำเป็นออกข่าวตื่นเต้นว่าต่างชาติล็อตแรกเดินทางมาไทยแล้วอ้าวชักงงเลยเว้ย ต่างชาติเข้าตั้งเกือบแสนคนแล้วอ่ะวงเล็บกลุ่มอื่นไม่ใช่นักท่องเที่ยวเนี่ย แล้วอันนี้คือถือว่าเป็นนักท่องเที่ยวของจริงแล้ว Special Tourist Visa หายไปไหน ก็เลยแบบว่าข่าวแบบที่จะมากักตัวโรงแรมอันนั้นอ่ะสีอะไรสักอย่างนั้นอ่ะ เลยงงว่าเจ้านั้นเขาได้เจ้าเดียวหรือไงทำไมเจ้าอื่นเขาไม่ได้เหรอแล้วมหาเศรษฐีมากักตัวที่รีสอร์ทของสีอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วทำไมต้องตื่นเต้นขนาดนั้น เหมือนกับว่าเป็นครั้งแรกที่เก็บเงินก้อนใหญ่ได้ไง คือเวลาคนเราแบบไม่ค่อยมีกระตังอ่ะก็จะหามุกรีดเงินลูกค้าสารพัดแบบอะไรอย่างเงี้ยให้บังคับให้เขาต้องจ่าย ซึ่งทั้งที่จริงๆแล้วคือถ้าเราทำดีๆนะสร้างอารมณ์ให้เขาอยากมาสะดวกสบายอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเขาควักตังค์จ่ายเอง แล้วก็ได้เยอะด้วยไม่ใช่มาบีบแบบว่าตอดเล็กตอดน้อยอย่างนี้ครับ <laughs> เริ่มข่าวก็คือทางท่านรมต.ท่องเที่ยวสั่งททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทำแผนดึงต่างชาติเข้าไทยททท.ให้ทุกสำนักงานต่างประเทศทุกแห่งอัปเดตข้อมูลด้านรองผู้ว่าการของอะไรไม่รู้ รับคุยกับข้าวผัดชุดเล็กและสาธารณสุขแล้ว เตรียมสรุปด่วนวิธีดึงคนต่างชาติฉีดวัคซีนเข้าประเทศ คือสังเกตว่าหลายหน่วยงานเหลือเกินแหละจริงๆแล้วเหมือนพ่อค้าคนกลางไงไม่รู้เนี่ยข้าวผัดชุดเล็กเนี่ยตัดทิ้งไปเลยได้ไหมททท.ไปคุยกับสาธารณสุขแล้วก็ฟันธงไปเลยจบ คือต้องเข้าใจว่าระบบราชการของประเทศนี้ที่มันช้าเพราะว่า เหมือนไม่มีใครมีอำนาจเบ็ดเสร็จ จะทำอะไรทีก็โยนกันไปอย่างเรื่องเนี่ย ที่เราพูดถึงลดวันกักตัวอะไรมาปลายปีที่แล้วอะเชื่อไหมว่ามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถึง5หน่วยงานแล้วทีนี้ถ้าเกิดใครที่ไม่เห็นด้วยสักหน่วยงานหนึ่งขึ้นมาเนี่ยจบเลยนะจบเลยฉะนั้นทั้งกระทรวงท่องเที่ยวทั้งททท.ทั้งสาธารณสุขโอเคว่าอยากจะลดวันกักปุ๊บโผล่ไปคุณพ่อชุดใหญ่ข้าวผัดชุดใหญ่ไม่ให้ปุ๊บจบ ยังสงสัยว่ามันเหมือนอย่างนี้หรือเปล่าคือ เขาออกข่าวบ่อยๆก็คือโชว์ว่าเขาทำงานแล้วก็ ทุกครั้งที่มีการประชุมเนี่ยก็แน่นอนไม่ได้ประชุมฟรี ก็ประมาณนี้แหละก็คือแค่สงสัย ก็ตอนนี้เปิดเผยว่าขณะนี้ท่านรมต.ท่องเที่ยวซ้ำกับเมื่อกี้ก็คือได้สั่งให้ลูกน้องทั้งหลายทำแผนในการดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ได้รับการฉีดวัคซีน ป้องกันโควิดมาแล้วให้เดินทางเข้าไทยได้ตั้งแต่ไตรมาส 3สั่งคือรมต.ท่านนี้ไม่มีอำนาจอะไรเลยสั่งอะไรไปปุ๊บก็เหมือนสั่งอะไรมุกๆสักอย่างแล้วสุดท้ายก็ข้าวผัดไม่ให้จบ ทำแล้วนะทำแล้ว ได้ให้สำนักงานของททท.ต่างประเทศเนี่ยแจ้งข้อมูลสถานการณ์ทุก2สัปดาห์รวมทั้งข้อมูลการฉีดวัคซีนว่ามีจำนวนเท่าใด คือจะเช็คจำนวนก่อนว่าเยอะมากพอหรือเปล่าอย่างเงี้ยเหรอรวมทั้งแนวทางการเปิดประเทศว่าประเทศที่ดูแลนั้นมีนโยบายเปิดให้นักท่องเที่ยวออกนอกประเทศหรือไม่ เพื่อให้ททท.กำหนดแนวทางดึงนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ได้อย่างถูกต้อง คืออ๊อฟก็แปลกใจนะตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยเวลาให้ข่าวเนี่ยเราชอบพูดเหมือนกับว่า เขาไม่ยอมมาต้นทางเขาไม่ปล่อยให้มาซึ่งจริงๆมีแค่บางประเทศเท่านั้นเอง อย่างจีนหรือออสเตรเลียจิงโจ้หรือล่าสุดก็จะมีฝรั่งเศส ซึ่งนอกนั้นเขาโอเคเขาให้ชอบพูดเหมือนกับว่าถ้าเราทำอะไรให้มันปลอดภัยเดี๋ยวนักท่องเที่ยวจะเข้ามาซึ่งจริงๆนักท่องเที่ยวเขาอยากมาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าคุณไปกักตัวเขาก็เลยไม่มาปัญหาคือทางเราเองไม่ใช่ปัญหาคือคนไม่มาเขาจะมา แต่คุณให้กักตัวนั้นเราชอบพูดเหมือนกับว่าเขาไม่ยอมมาทุกที ก็เป็นวิดีโอบ่นไปซะแล้วนะครับ <laughs> ก็คือเราไม่ได้วางใจไงคือคนเราเคยทำอะไร ที่มันภาพพจน์แย่ไปแล้วรอบหนึ่งเนี่ยก็สูญเสียความไว้วางใจไปแล้วไงฉะนั้นเราไม่ได้วางใจง่ายๆเหมือนช่วงแรกๆตอนนี้ก็ได้หารือกับข้าวผัดชุดเล็กถึงแนวทางการดึงนักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนโดยที่ประชุมมอบให้สาธารณสุขรับไปดูแนวทางจำได้ว่าเคยจะลดมาแล้วรอบหนึ่งรมต.สาธารณสุขจะลดมาแล้วรอบหนึ่งเหลือ10วันเสร็จแล้วก็เพิ่งพูดไม่กี่วันก็ประชุมข้าวผัดชุดใหญ่แล้วก็โดนปัดตกอย่างรวดเร็วบอกว่าให้ไปทำแผนมาอะไรเพิ่มอีกอะไรไม่รู้อีกเดือนหนึ่งพอเดือนถัดมาก็ล็อกดาวน์ รอบ2ล็อกดาวน์รอบ2ก็เงียบไปเลย ไม่พูดถึงอีกเลยที่เราลุ้นกันว่าเอ้ยเดี๋ยวถึงวันแล้วเขาจะประชุมเพื่อชี้ขาดว่าจะลดหรือไม่ลด ก็คือเรารอคำตอบว่าลดหรือไม่ลดปรากฏว่า ไม่ทั้งสองอย่างคือเงียบ ไม่พูดถึงเลยแล้วประโยคนี้ครับก็คือให้ทางททท.กลับไปวางแผนดึงนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ได้เร็วขึ้นพร้อมทั้งหารือเอกชนเพื่อออกแพ็กเกจท่องเที่ยว ให้ตรงกับนักท่องเที่ยวได้ด้วยคือบางทีเราต้องบางทีมันอาจจะลึกล้ำกว่าที่เราคิดคือเพื่อให้ออกแพ็กเกจท่องเที่ยวคือเราเคยได้ยินว่า Pay now travel later ไหมก็คือเราไปยั่วให้เขาอยากมาและให้เขาซื้อล่วงหน้าแล้วสุดท้ายเราก็เปิดไม่ได้เราก็บอกว่าไม่เป็นไรไงก็คุณยังไงก็มาได้อยู่แล้ว ใช่ไหม <laughs> คือบางทีไอ้ที่แบบว่าออกแพ็กเกจท่องเที่ยวคืออาจจะไปขายล่วงหน้าไว้ก็ได้ใครจะไปรู้ไม่ใช่บอกว่าจะไปยั่วให้เขามาแล้วเราก็จะให้แน่ๆหรืออะไรเงี้ย ต่อมาคือตามหัวข้อแล้วนะครับก็คือได้หารือเบื้องต้น3แนวทาง ที่บอกว่าวางแผนกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคือแค่วางแผนก็มาออกข่าวนะตัวอย่างแรกก็คือ นี่แสดงว่ายังไม่เบ็ดเสร็จไง ยังไม่เบ็ดเสร็จไม่รู้จะเอาอะไร แต่ตัวอย่างแรกคือแนวทางดึงนักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนแล้วเป็นรายบุคคลหรือเป็นกลุ่มเดินทางเข้ามาได้หรือไม่ต้องมีเอกสารอะไรบ้าง ในกรณีที่ประเทศไทยยังไม่มีการฉีดฮะไตรมาส3ยังไม่ชัวร์อีกเหรอว่าจะมีการฉีด คิดดูประเทศตัวเองยังไม่รู้เลยคือตัวอย่างแรกคือถ้ากรณีไทยยังไม่ฉีดแล้วคนนักท่องเที่ยวที่ฉีดมาแล้วจะเข้ามายังไง มีอะไรบ้างเอกสารอะไรบ้าง ตัวอย่างที่2คือคนที่ได้รับการฉีดวัคซีนต้นทางที่มีการฉีดอย่างแพร่หลายแล้วจะเข้ามาได้อย่างไร แล้วมันต่างกันแรกยังไง แล้วตัวอย่างสุดท้ายคือกรณีที่ทั้งประเทศไทยและต้นทางฉีดวัคซีนอย่างแพร่หลายแล้วคนที่เดินทางเข้ามาจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร อันนี้อัพสรุปของเราเองคืออันแรกคือประเทศต้นทาง ฉีดแล้วแต่ยังไม่แพร่หลายและประเทศไทยก็ยังไม่ได้ฉีด อย่างที่สองคือประเทศต้นทางฉีดแพร่หลายแล้วฉีดกันเยอะแล้วแต่ประเทศไทยก็ยังไม่ฉีด คือ2อันแรกคือประเทศไทยยังไม่ฉีดทั้งคู่แต่ประเทศต้นทางคือ อันนึงแพร่หลายแล้วอันนึงยังไม่แพร่หลาย แล้วก็อันสุดท้ายคือทั้งไทยและประเทศต้นทางที่จะมา แพร่หลายทั้งคู่ซึ่งอันนี้ น่าจะตัดทิ้งไปได้เลยเพราะว่าไทยนี่เชื่องช้ามาก คือจริงๆดูยังไงก็เห็นว่าเป็นการโชว์ว่าทำงานแล้วแค่นั้นแหละใช่ไหมตอนนี้มีหลายโมเดลในการดึงนักท่องเที่ยวต่างและไอ้ที่เอาพูดตอนต้น <laughs> ไอ้แผน mobile อะไรนะ quarantine at home mobile quarantine นี่คือใครคิด <laughs> ไม่ใช่พวกนี้ มีหลายโมเดลในการดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ฉีดวัคซีนมาไทยแต่ทั้งหมดต้องอิงตามหลักฐานด้านสาธารณสุขให้มั่นใจว่าถูกต้องตามหลัก ก็คือและมาตรฐานที่ยอมรับกันอย่างแพร่หลายโดย ในส่วนของวัคซีนพาสปอร์ตก็เป็นหลักฐานหนึ่งที่ชัดเจนและดีไม่ดีการดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติจากนี้เป็นต้นไป จะกำหนดกลุ่มเป้าหมายคือคนฉีดวัคซีนมาก่อนให้เดินทางเข้ามาในประเทศได้ซึ่งทั้งหมด จะต้องมีข้อมูลที่ชัดเจนเช่นเข้ามาได้อย่างไรต้องกักตัวกี่วันใช้เอกสารอะไรใช้ประกันอะไรหรือไม่เป็นสิ่งที่ททท.ถามไปแล้วและรอสาธารณสุข ตอบกลับมา <laughs> ครับถามผ่านทางนักข่าวหรือไงหรืออีเมลไปถามแล้วสาธารณสุขเขาไม่ตอบสักทีก็เลยมาออกข่าวว่าเนี่ยถามแล้วนะ คือสรุปว่ารบกวนไปคุยกันให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาออกข่าวได้ไหม หรือไม่ก็เนี่ยแหละตัวแทนสองฝั่งนี่แหละท่องเที่ยวอันนึงสาธารณสุขอันนึงเนี่ยมาแถลงข่าวคู่กันเลย อันนั้นคือข่าวฝั่งไทยนะครับอันนี้คือข่าวฝั่งต่างชาติก็เป็นภาษาอังกฤษก็ต้องให้คนต่างชาติดูใช่ไหม เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอเหมือนกันอันนี้สั้นๆก็คือ ทางการท่องเที่ยวเจ้าหน้าที่เขาก็เล็งนะไม่ได้บอกว่าจะให้เล็งว่าจะให้นักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนเข้าไทยได้ใน third quarter ไตรมาส 3ตามข่าวคุณฉีดวัคซีนโควิด -19 แล้วใช่ไหมคุณอาจจะเข้าประเทศไทยได้ในกรกฎาคม จริงๆตอนนี้ก็เข้าได้อยู่แล้วแต่ว่าพิธีกรรมเยอะแล้วก็กักตัว แล้วทางเจ้าหน้าที่การท่องเที่ยวตอนนี้กำลังทำงานกันอย่างหนักเลยในการวางแผนที่จะอนุญาตนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ฉีดวัคซีนแล้วเข้าประเทศได้ในไตรมาส 3แล้วก็ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกำลังรอทางโควิด center ก็คือข้าวผัด ได้ผ่อนคลายกฎการเข้าประเทศ ฉะนั้นยังนะครับย้ำอีกที นักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนแล้วจะได้รับการยกเว้นจาก กฎการเดินทางเข้าซึ่งก็น่าจะหมายถึงเรื่องการกักตัวด้วยระยะเวลาที่อีกนานกว่าจะถึงกรกฎาก็อีกตั้ง 4-5 เดือนฉะนั้นก็ยังวางใจไม่ได้ต้องรอเจ้าเดียวเลยคือข้าวผัดประกาศแต่นะ ถึงแม้ว่าจะถูกยกเว้นจากเรื่องของกฎการเดินทางเข้าซึ่งไม่ได้บอกว่าอะไรแต่เราเดาว่าเลิกกักตัวเนี่ยก็ยังจะต้องมี การตรวจสุขภาพและก็ Fit to Fly ทำไม Fit to Fly ทำไม ฟิตอยู่แล้ว <laughs> ยังจะมีไอ health check นี่คงจะหมายถึงตรวจโควิดอีกอยู่ดีอะไรเงี้ยนะก็คือไม่เลิก ต่อให้ฉีดวัคซีนแล้วก็ตามเนี่ยนะแล้วก็มี42สายการบินได้เห็นด้วยที่จะ ใช้แอปนี้ Travel Pass ที่ น่าจะหมายถึงของ IATA หรือเปล่า อ๋ออันนี้เนี่ยคำนี้คือ IATA ไงตัวเต็มก็คือจะใช้แอปของ IATA เนี่ยที่อ๊อฟเคยพูดข่าวไป ก็คือจะเป็นตัวเช็คว่าคนนั้นก็คือฉีดวัคซีนแล้วแล้วก็หรือตรวจโควิดแล้วคือเช็คประวัติย้อนหลังได้จากแอปมือถือ ก็คือสายการบินที่ประกาศจะใช้ Travel Pass แอปมือถือของ IATA แน่ๆเลยก็คือการบินไทย ไทยสมาย กาตาร์แอร์เวย์ส เอทิฮัดแอร์เวย์ส บริติชแอร์เวย์ แล้วก็ เอมิเรตส์แอร์เวย์ส ตอนนี้ทางการท่องเที่ยวไทยของแต่ละประเทศเนี่ยก็กำลังมอนิเตอร์การฉีดวัคซีนของแต่ละประเทศเป็นยังไงวงเล็บของประเทศตัวเองไม่ได้มอนิเตอร์เพราะว่ายังไม่ได้ฉีดกันเลย ก็สรุปสุดท้ายก็คือทางการท่องเที่ยวเนี่ยเขาได้ไป ขายตั๋วขายทัวร์ขายแพ็กเกจของเขาล่วงหน้าไปแล้วเรียบร้อย ว่าจะให้นักท่องเที่ยวเข้ามาได้ภายในปีนี้แต่อย่างที่อ๊อฟบอกนะครับว่ายังวางใจไม่ได้เพราะว่าพวกนี้คือเขาไม่ได้มีอำนาจอะไรหรอกเขาเป็นฝ่ายขายอย่างเดียว ฉะนั้น โอเคถ้าไม่ได้รู้เรื่องอะไรก็คือไปขายแล้วแสดงว่าเตรียมจะเข้ามาได้ชัวร์ๆแต่ความเป็นจริงคือถ้าเขามีหมอฝ่ายลบออกมาค้านอีกว่าเอ้ยต่อให้ฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยยังแพร่เชื้อได้อยู่นะ ต้องคู ปุ๊บอาจจะข้าวผัดอาจจะติดจิตตกอีกหรือว่าอาจจะมีไม้ถูพื้นเข้ามาประท้วงกันเยอะๆอีกข้าวผัดก็อาจจะพลิกลิ้นอีกก็เป็นไปได้นะครับตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นกันยังไงบ้างก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ